อ้าวครับดูซ้าย โอ้โหเบิกร่อง ทางด้านของภูมิยังเย็บไม่เสร็จครับอ้าวครับ
โอ้โห โอ้โหหมัดขวาครับลูกนี้ครับพิชิตมาหน้าหงายครับปักศอกแล้วครับ
โอ้ ย อ้าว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 
ออกอาวุธไม่หยุดจริงๆครับนักมวยจากอังกฤษแล้วครับแม่ฟ้า
โอ้ย
ปักศอกเข้าไปครับศอกซ้ายน่ากลัวเหลือเกินครับ
แต่ละคนนี่มาหินหินแข็งแข็งทั้งนั้นครับ
เอเมอรี่เอาละครับต้องมีซ้ายสกัดบ้างครับพิชิตมาร
โอ้ยดูอ้าวครับซ้ายหยุดเมื่อไหร่นี่งานเข้านะครับ
โอ้โหปักศอกเข้าไปแล้วครับ
อ้าว เอาแล้วครับ
ปักศอกอีกทีหนึ่ง
อ้าวครับปักเข้าไปปักลูก เป็นกีฬาล้วนๆซ้ายอ้าวเตะ
โอ้โหฮุกซ้ายเข้าไปครับ
โอ้ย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  ยิ่งชกยิ่งคึกคักนะครับ
โอ้โหเข่าครับ
ว่ากันตามอาวุธเลยครับ ทำได้ทำไป น็อกได้น็อกไปโอ้ยโอ้ยโอ้ยผมว่าเรียบร้อยเรียบร้อยครับ
โอ้โหร่วงแล้วครับ โอ้โห
เรียบร้อยครับโอ้โห ไม่เคยเห็นภาพแบบนี้ครับ แม่น่าจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับพิชิตมารดูหน้าเซียวๆไปนะครับขึ้นเวทีมา
แม่เรียบร้อยครับอย่างนี้
เรียบร้อยครับดูทรงแบบนี้จบแต่ว่านี่ครับอาศัยลูกเพียรลูกมุมานะครับเดินอัดเดินชนไปเรื่อยครับตบซ้ายลูกนี้เริ่มซึมแล้วนะครับ ซึมตั้งแต่หมัดซ้ายแรกครับนี่ครับ แล้วหลังจากนั้นครับเจอเหน็บเข่าเจอเหน็บเข่าครับ หายใจไม่ทันครับ
พยายามออกแข้งซ้ายเลยนะครับแต่ว่าโอ้โหมันหมดจริงๆนะครับนี่ครับเจอกับปั้นชุดนี้เข้าไปครับ1 2 3ครับหมัดซ้ายสุดท้ายครับร่วงลงไปเลยครับ ดูกันอีกมุมหนึ่งครับแข้งซ้ายมาก่อนตบฮุกซ้ายครับขวาไม่โดนแล้วก็ซ้ายตาม
ดูครับชุดนี้ จัดไป4เม็ดเต็มๆครับ ลาจากด้วยศอกสั้นๆดูภาพช้าอีกทีครับ1 2 3 4ครับโอ้โห5ครับ ลาด้วยศอกแต่ไม่โดนหล่นหมัดสุดท้าย